สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่ที่เขาสอยดาวนะครับ ก็มาจากกลุ่มทริปรถ Suzuki Jimny นะครับ วันนี้ก็มากันประมาณ สิบ กว่าคันนะครับ ก็เป็นการรวมทริปรวมกลุ่มประจำปลายปีนะครับ เราก็จัดกิจกรรมอย่างนี้ตลอดนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถร่วมคลิปร่วมทริปกับทางเราได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรถแต่ละคันนะครับ เพราะเมื่อวานนี้ถ่ายก็จอดรถกันแบบสเปซสปะนะครับ เดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ดูใหม่ จอดรถกันแบบไหนยังไงนะครับ ก็มีวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่นี่มากนะครับ ที่เขาสอยดาว เดี๋ยวมาดูรถแต่ละคันกันนะครับ ว่าตกแต่งกันอะไรกันยังไง ว่าจอด จอดรวมๆกันเนี่ย มันก็สวยดีสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ได้ขับพร้อมเพรียงกันเลย แต่ละคันก็จะมี มีสไตล์เป็นของตัวเอง บรรยากาศ บรรยากาศรวมๆที่นี่ก็อากาศดีครับ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ยี่สิบห้า องศา ตอนนี้เราอยู่ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ นะครับ นี่เป็นเจ้าของรถกำลังประชุมคันนี้ใส่ชุดแต่งใหม่นะครับ Hybrid First นี่คันนี้สมาชิกใหม่ของเรานะครับ
เดินกันไปด้วยกันเวลาตอนนี้คือสิบโมงสี่สิบนะครับก็เจอกันถ้าแบบไปแล้วแต่ก็คือเจอกัน